จารย์ชัดนี่ สวัสดีที่รัก คนสวยมาเด้อวันนี้ไม่มีการสวดมนต์นะคะวันนี้อาจารย์เข้มากับอาจารย์ชัดนี่เพิ่งกลับมาถึงบ้านค่ะตอนนี้อาจารย์ชัดกำลังเตรียมตัวนะคะเตรียมตัวซ้อมร้องเพลงค่ะที่รักค่ะเพราะฉะนั้นใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์อาจารย์แค่กลัวผิดคำพูดวันนี้จะมาให้3ตัวนะคะรางวัลใหญ่ก็เลยกลัวผิดคำพูดก็เลยขออนุญาตพี่ๆก่อนละกัน เริ่มเลยซะดีกว่านะคะนะ <laughs> อันนี้เราจะเริ่มเลยกันเลยนะคะพี่จ๋านะคะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีที่รักมิตรรักแฟนเพลงทุกคนทุกท่านค่ะนะเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะคะวันนี้นอกจากจะทวนในเรื่องของ2ตัวให้แล้วนะคะยังเป็น3ตัวรางวัลใหญ่ครบ3หางแล้วก็ตัดให้ด้วยนะคะนะตอนนี้ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยได้ไหมจ๊ะพี่จ๋าสวัสดีที่รัก คนสวยมาแล้วเด้อวันนี้มงมึงไม่ต้องนะอันนี้เอาธรรมชาติของผมเลยได้ไหมคะเป็นเสี่ยวลี่นึ่งนะคะ <laughs> สวัสดีจ้าที่รักสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามา พร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาพร้อมๆกันนะคะเมื่อวานนี้นะคะ3ตัวแดงอาจารย์ชัดได้ให้ไปแล้ว953จริงๆอาจารย์ชัดจากซื้อ959ใช่ไหมคะอาจารย์ อาจารย์ชัดจากซื้อ959หาไปได้ก็เลยเป็น953นะคะแล้วก็ให้ไว้นานแล้วนะโอ้โหสวัสดี 1,000 กว่าท่านค่ะ วันนี้3ตัวนะพี่จ๋านะคะวันนี้3ตัวตามสัญญานะคะเดี๋ยวขออนุญาตดูหน่อยอ๋อโอเคไม่ได้ภาพเสียงชัดเจนเนาะภาพเสียงชัดเจนไหมคะตัด2ตัวเหลือ5หางอย่างด้านบนเลยนะคะวันนี้อาจารย์เข้มาเร็วเค็มเร็วนะคะมาเพื่อทำตามสัญญากับพี่ๆด้วยไม่วันนี้ไม่มีการขอบพระคุณอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้ไม่มีการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะคะ นะวันนี้ไม่มีการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิค่ะนะคะพอดีว่าอาจารย์เคจะมาสรุปหวยให้อย่างเดียวเลยว่ากลัวว่าทิ้งแฟนเพจไปแล้วแฟนเพจจะเสียใจว่าอุ้ยเจ้าบ่มานะ จังซี่นะ อาจารย์เคกลัวว่าแฟนเพจจะแบบมีการตำหนิติเตียนนะคะนะ เดี๋ยวเราสรุป2ตัวก่อนนะคะ2ตัวทั้งหมดเนี่ยจาก10จาก20หางเด่นของเขาคือ5กับ6งวดนี้เด่นคือ5กับ6นะที่รักนะคะ เด่นคือ5กับ6นะคะนะ อันนี้เป็นเลขทวนส่วนเลขเมื่อวานนี้2ตัวที่จาก12หางนะคะจาก20จาก20กว่าเหลือ12จาก12เหลือ8จาก8เหลือ5อยู่ด้านบนนี้ค่ะเน้นให้นะคะเดี๋ยวทวนกันก่อนเนาะเน้นให้คือ56นะคะระวังกระดกเป็น59นะคะ56ระวังกระดกเป็น59 75 75 26ระวังกระดกเป็น29และก็16ค่ะ16ระวังกระดกเป็น19แต่จริงๆให้ดูอย่างนี้นะแล้วก็เลขที่อาจารย์เคชอบมาก มีแนวโน้มในความรู้สึกนะคะมีแนวโน้ม มากกว่าเพื่อนๆพิเศษนิดนึงก็คือสมมุติว่า ถ้าซื้อลอตเตอรี่ ก็จะอยู่ในใบละ100นะคะแต่ถ้าเกิดว่า5 6 2 6 7 5 1 6ก็จะอยู่ในใบละ80 บาทนะคะหมายถึงความสวยของเลขนะเพราะว่าลอตเตอรี่มันก็มีตั้งแต่80 บาทเนาะแต่80 บาทเนี่ยเลขมันจะไม่สวยทุกตัวนะคะอ่ะ ต่อไปค่ะเป็น3ตัวสุดปัง3ตัวสุดปังพี่ๆพิมพ์ให้หน่อยค่ะ3สุดปัง3สุดปังนี่3ตัวข้างท้ายลอตเตอรี่เมื่องวดที่แล้วที่อาจารย์เคให้ไปแล้วพี่ๆได้โชคจาก3ตัวสุดปังก็คือ703เมื่องวดที่แล้วมีคนถูกต่อลอตเตอรี่เยอะมากคือ703พี่ๆคนไหนอยากได้พี่ๆคนไหนอยากได้นะคะ703นะอ๋อพี่บอกว่าพี่ไม่ได้ดูไม่สบายใช่ไหมจ๊ะพี่จ๋างั้นเดี๋ยวอาจารย์แค่จะทวนให้นะคะวันนี้ทวนให้เพราะว่าพรุ่งนี้อาจารย์ชัดถ่าย MV กลัวว่าจะมาไลฟ์สดให้ไม่ทันเวลาเพราะว่า คิว MV ตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึง2 ทุ่มเลยค่ะพี่จ๋านะคะนะคิวถ่ายนะ อ่ะ นะต่อไปนะ คะ3สุดปังซื้อได้ทั้ง3ตัวข้างหน้าและ3ตัวข้างท้ายลอตเตอรี่เมื่องวดที่แล้วเนี่ยอาจารย์เค ให้พี่ๆไว้นะคะมี703ที่มีโอกาสเป็น3ตัวท้ายลอตเตอรี่แล้วก็ไปดูหลักหน่วยหลักหน่วยหลัก10ของรางวัล2ตัวท้ายลอตเตอรี่เพราะว่าเน้นให้03ไปแล้วแล้วก็ยังมี703อีกพี่ๆก็เลยได้กันเยอะค่อนข้างเยอะเลยลอตเตอรี่เมื่องวดที่แล้วนะคะ งวดนี้ค่ะนะคะมีทั้งหมด3ตัวเดี๋ยวเน้นให้นะคะวันนี้อาจารย์ชัดไม่อยู่นะคะหน้าไลฟ์สดวันพี่ๆช่วยอาจารย์เคพิมพ์หน่อยเด้อที่รักเด้อนะคะช่วยอาจารย์เคหน่อยนะคุณพ่อคุณแม่ค่ะวันนี้อาจารย์แค่กราบขออภัยคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่ แคปหน้าจอไม่เป็นนะคะตอนนี้จะขึ้นแค่2ตัวกับ3ตัวแดงเท่านั้นนะคะนะ2ตัวที่สรุปกับ3ตัวแดงแต่3ตัวหน้า3ตัวท้ายลอตเตอรี่วาน พี่ๆคนสวยพี่ๆคนหล่อนะคะ ช่วยพิมพ์ให้คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นหนุ่มน้อยสาวน้อยที่ต้องหา สมุดวิชาการแล้วก็ปากกาดินสอไว้จดนะคะคุณพ่อคุณแม่ขาใครที่ไม่ทันคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่จ๋ากระดาษปากกาได้เลยนะคะเดี๋ยวมี25ระวังนิดหนึ่ง925ระวังกระดกเป็น625ค่ะที่รัก925ระวังกระดกเป็น625ที่รักระวังให้หน่อยนะคะอ่ะเดี๋ยวต่อเลยนะคะ925 925คุณพ่อคุณแม่ค่ะใครหากระดาษปากกาไม่ทันรีบหน่อยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋านะคะพ่อจ๋าแม่จ๋าหากระดาษปากกาให้ทันด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ645 645ที่อาจารย์เคเอามาให้พี่ๆนี่ก็มีแต่ระวังกระดกเป็น945นะคะระวังนะแต่เลขหลักคือ645นะคะแล้วก็756ระวังกระดกเป็น759ค่ะ 756ระวังกระดกเป็น759นะคะนะ อันที่มี6อะระวังกระดกเป็น9ไว้เลยค่ะที่รักค่ะ อันที่มี6ระวังกระดกเป็น9ไว้เลย อันที่มี6ระวังกระดกเป็น9ไว้เลยค่ะ นะ เมื่อวานนี้ฟ้าไปค่ะ645 645พิมพ์ให้หน่อยจ้ะและ5 7 7 5 6 7 5 6ค่ะนะ ฐานครั้งเน้นให้คือ925และ756เน้นให้คือ925และ756ค่ะพี่จ๋านะเน้นให้คือ925และ756นะคะวันนี้ดิวโรงงานให้แล้วค่ะนะคะโรงงาน นะอันนี้ชากระชายวันนี้ไม่มีใครชงให้นะคะอาจารย์ชัดคืนนี้